โยชน์ในการย่อยสลายตอซังนะครับ สามารถฉีดตอซังให้ย่อยสลายได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะนำไปทำปุ๋ยหมักได้ครับ เอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับ เอาไปทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ได้หมัก มันจะช่วยในการเร่งการย่อยสลายนะครับผมมีประโยชน์กับพืชมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นมีส่วนในไตรโคเดอร์มาในการป้องกัน โรคพืชนะครับ เรา รดฉีดพืชไปแล้วทำให้พืชแข็งแรงนะครับผมมีความแข็งแรงทำให้พืชเราโตเร็วสวยงามนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะ น้ำที่ได้ไปสามารถเอาไปขยายต่อได้ครับ เพียงแค่ใช้ข้าวสุกนะครับ สามารถขยายต่อได้เยอะแยะมากมายครับผมทำครั้งเดียวก็เนี่ยขยายไปเรื่อยๆ เติมข้าวถ้ามันหายกลิ่นเราเติมข้าวไปเรื่อยๆ ให้อาหารเขา มันก็จะเก็บไว้ใช้ได้หลายปีเลยครับผมนี่แบบนี้ครับเราตักไป1ขวดแล้วก็เติมน้ำไปคืน1ขวดครับผมสามารถใช้น้ำเปล่าหรือน้ำซาวข้าวก็ได้ครับ แบบนี้ครับจุลินทรีย์ดีมีประโยชน์ครับนี่กลิ่นหอมเหมือนข้าวหมากเลยครับผม เนี่ยเราสามารถคนให้มันเข้ากันก็ได้ครับผมเนี่ยเวลาใช้งานก็คนให้มันเข้ากัน หรือจะตักเอาเฉพาะน้ำใสๆมารดก็ได้ครับ กลิ่นจะหอมเลยครับผมเหมาะมากครับ ใครที่ทำเกษตรทำสวนนะควรที่จะมีไว้ครับผมนะ วิธีการถ้าเราใช้ไปสักพักรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่หอมนะครับ ให้เติมข้าวเพราะว่าอาหารเขาหมดนะให้เราเอาข้าวสุกเติมเข้าไปนะครับ เติมเข้าไปเรื่อยๆ จนมีกลิ่นหอมนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้ต่อได้เลยครับ พอเราใช้ไปนานๆปุ๊บพอกลิ่นหมดอีกเราก็เติมข้าวไปเรื่อยๆครับวิธีการขยายก็ประมาณนี้ไม่ยุ่งยากครับผมเนาะซื้อไปแล้วซื้อแล้วซื้อเลยขยายต่อไปเรื่อยๆครับนี่น้ำเวลาคนไปน้ำก็จะเป็นสีอย่างนี้ครับผม อันนี้นี่ฮะสุดยอดครับจุลินทรีย์จาวปลวกที่แต่ละบ้านควรที่จะมีไว้ครับผม